เราเป้ามัวแต่ให้เล็งอยู่อะ
ก้าวเลยก้าวเลยก็คือมึงไม่ปลำตัวเลย
มึงไม่แทงได้เลยปลายหน้าก็เหยียดแม่ก็กูลงไปเตะเข้าเลย มึงก็ไม่ยอมเข้าสักที
หลังเกมของเจ้าสิงห์วิเศษนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับ แม่ตัวมวยได้มวย ตอนมีแต่มัด
เขาก็จะจะตายอยู่แล้ว
นี่คือหลังเกมของเจ้าสิงห์วิเศษภูเก็ตไฟท์คลับนะครับผมนี่ก็ครั้งแรกก็เสมอกันมาวันนี้ก็แพ้นะครับผม
ตัวต้นมึงมีตีน
ขึ้นในลูกของบ้าน นี่คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกสนามอตกจิตรเมืองนนท์วันนี้นะครับผม
ไม่จนเลยมึงอ่าง
สัมภาษณ์เลยครับคู่แรกแล้ว
ห่างมึง อืม
เน่งกันเลยถ้าว่ามึงต่อยก่อนมันก็ต่อยไปโต๊ะมึงเลย อ่าวันเลย ยินยังไม่ออก
ไม่มีอะไรเลยมึงจงแต่ต่อยมัดไปอย่างเดียวแต่พอต่อยมัดปั๊บมึงก็ไปไม่ต่อยกันมึงจองห่างเออมึงไม่ต่อยปุ๊บมึงไม่ออกเป็นจุดเนี่ยมึงอะไรไหม
ไม่ต่อยให้สุดเออมัวแต่เออ
มึงออกห่างห่างห่างต้องกัดบึ้มห่างห่างห่างบึ้ม
เขาก็ลอยนั่นอยู่แล้วเขาก็
ก็ไก่ตายเนี่ยไม่ได้คือมึงไม่ไม่ไม่ตีเขาเลยไม่ทำอะไรเลย
ไปพลาดจังหวะไหนอะน้องไปพลาดจังหวะไหน
ครับนี่ก็เป็นการหลังเกมของเจ้าสิงห์วิเศษภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ
ไปพลาดจังหวะ
ตั้งนะครับผมเมืองหมูย่าง
โดนศอกหรือโดนหมัด
ไม่ทราบว่า
จำฮะ
ไม่ทราบว่าโดนตก
อ๋อก็ ไปไปพลาดโดนโดนโดนนับอ่ะนะ
ครับผม
คือไปพลาดโดนนับถ้างั้นมวยก็ น่าจะสนุกอ่ะอืมนะ
เบียด
โอ้ไล่เนี่ยจังหวะไล่ต่อยหมัดต่อยอะไรเนี่ย ไปได้แตกเขาด้วยเนี่ยใช่ไหม เออเจอมากี่ครั้งแล้วนะ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกเสมอครั้งนี้เราแพ้นะมีอีกไหมสักไฟไหมน้อง ฮะ ยังมีเนาะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้วันนี้มันไปพลาดได้เนาะอ่ะบอกแฟนมวยหน่อย ไม่เป็นไรพลาดได้พลาดได้
ขอโทษทุกคนนะที่
เออเอาละครับผมอ่ะน้องเต็มที่แล้วครับเอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่ พลาดโดนโดนโดนหมัดหรือโดนศอก
เกมเกมบนเวทีวันนี้นี่มันมันยากง่ายกับไฟต์ที่แล้วยังไงครับน้อง มันต่างกับไฟต์ที่แล้วไงเป็นเพราะเราโดนนับไหมครับใช่ไหมจุดเปลี่ยนของเกมเลยไหม แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างต่างกับไฟต์ที่แล้วไหมที่เราเจอกันมาก่อน
ไม่ตามกันเลย
ไม่ต่างกันแต่ว่าเราไปพลาดก่อนนะน้องนะ หลังจากที่โดนนับแล้วก็ไล่ต่อยไล่อะไรเขามีอาการนะ แต่ว่าเป็นเพราะจังหวะบนเวทีไม่เป็นใจให้เราด้วยนะน้องนะ ถ้าแก้มือนี่พิกัดไหนดีครับน้องอีกสักไฟต์หนึ่ง ร้อยสิบสามนี่กำลังดีเลยไหม เสียดายนะน้องนะ เดี๋ยวน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมน้อง